เกมของเขมรตอนนี้ผมเรียนว่าไงสหรัฐอเมริกาไม่ยอมหรอกเดินเกมแบบนี้นะครับ ฮุนเซนเดินเกมผิดและสถานการณ์กำลังหนักมากขึ้นนะครับและโอกาสสงครามจะเกิดขึ้นในยุโรปยกที่สามมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวยุทธศาสตร์โลกล้อมเขมรยังคงจะดำเนินการต่อไปนะครับโดยมีสามยุทธการสำคัญคือหนึ่งปิดด่าน สองลุกคืบ สามปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์กลยุทธ์ของทางฝั่งเขมร นะครับรวมถึง สถานการณ์ที่มีโอกาสที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามจากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับทางฝั่งยูเครน
ทีวีอิหร่านเผยภาพรถถูกจุดไฟเผาตามท้องถนน ขณะที่การประท้วงครั้งใหญ่ยังลุกลาม สถานีโทรทัศน์ของรัฐบาลอิหร่านเผยแพร่ภาพเหตุไฟลุกไหม้บนท้องถนนหลายจุดในกรุงเตหะราน ท่ามกลางการประท้วงครั้งใหญ่ที่ยืดเยื้อ ภาพที่ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่น แสดงให้เห็นรถยนต์หลายคัน ถูกไฟเผาไหม้บนถนนในช่วงเวลากลางคืน ขณะที่มีเสียงผู้ชุมนุมตะโกนและเดินขบวนไปตามท้องถนน โดยสื่อของรัฐไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับจำนวนผู้ร่วมชุมนุม หรือความเสียหายที่เกิดขึ้น รายงานระบุว่าการประท้วงเกิดขึ้นหลังจากเรซาปาลาวี อดีตมกุฎราชกุมาร ซึ่งพำนักอยู่ในต่างประเทศ เรียกร้องให้ชาวอิหร่านออกมาชุมนุมกดดันรัฐบาล ท่ามกลางความตึงเครียดทางการเมืองที่เพิ่มสูงขึ้นในประเทศ สำนักงานข่าว Human Rights Activist News Agency ซึ่งมีสำนักงานอยู่ในสหรัฐ รายงานว่านับตั้งแต่เกิดเหตุความไม่สงบ มีการชุมนุมประท้วงมากกว่า สามร้อยเก้าสิบ ครั้ง ครอบคลุมทั้ง สามสิบเอ็ด จังหวัดทั่วประเทศอิหร่าน รายงานระบุว่ายอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างน้อย สี่สิบสอง ราย ขณะที่มีผู้ถูกจับกุมแล้วมากกว่า สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ คน ด่วน สหรัฐยึดเรือบรรทุกน้ำมันโอลินาในทะเลแคริบเบียน นับเป็นเรือลำที่ ห้า ที่ถูกยึดในการปิดล้อมเวเนซุเอลา ล่าสุดสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า เจ้าหน้าที่สหรัฐกล่าวเมื่อวันศุกร์ว่า สหรัฐได้ยึดเรือบรรทุกน้ำมันโอลินาในทะเลแคริบเบียน ซึ่งเป็นเรือลำที่ ห้า ที่ถูกเป้าหมายในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่วอชิงตันเพิ่มความพยายามในการจำกัดการส่งออกน้ำมันของเวเนซุเอลา แหล่งข่าวในวงการอุตสาหกรรมที่มีความรู้โดยตรงเกี่ยวกับเรื่องนี้กล่าวว่า เรือโอลินาซึ่งตามข้อมูลจากฐานข้อมูลการเดินเรือสาธารณะอีควาซิส ระบุว่าติดธงชาติติมอร์เลสเตอย่างไม่ถูกต้องนั้น ก่อนหน้านี้แล่นมาจากเวเนซุเอลา และได้กลับมายังภูมิภาคนี้แล้ว กองบัญชาการภาคใต้ของสหรัฐแถลงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่า ในช่วงก่อนรุ่งสาง นาวิกโยธินและทหารเรือจากกองกำลังร่วมเฉพาะกิจเซาเทิร์นสเปียร์ซึ่งขึ้นปฏิบัติการจากเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Gerald R. Ford ได้เข้ายึดเรือโอลีนาในทะเลแคริบเบียน โดยไม่มีเหตุการณ์ใด ๆ เกิดขึ้น แถลงการระบุว่า เช้านี้กองกำลังระหว่างหน่วยงานของเราได้ส่งข้อความที่ชัดเจนอีกครั้งว่า ไม่มีที่หลบซ่อนสำหรับอาชญากร แหล่งข่าวในอุตสาหกรรมระบุว่า เรือโอลินาออกจากเวเนซุเอลาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยบรรทุกน้ำมันเต็มลำเรือ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของขบวนเรือหลังจากที่สหรัฐจับกุมประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรของเวเนซุเอลา เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม และเรือลำดังกล่าวก็กำลังเดินทางกลับเวเนซุเอลา โดยบรรทุกน้ำมันเต็มลำเรือเช่นกัน หลังจากที่สหรัฐปิดกั้นการส่งออกน้ำมันของเวเนซุเอลา บริษัทแวนการ์ดซึ่งเป็นบริษัทจัดการความเสี่ยงทางมารีนของอังกฤษกล่าวเพิ่มเติมว่า ระบบติดตามตำแหน่ง เอ ไอ เอส ของเรือลำนี้ใช้งานครั้งสุดท้ายเมื่อ ห้าสิบสอง วันก่อน ในเขตเศรษฐกิจพิเศษของเวเนซุเอลา ทางตะวันออกเฉียงเหนือของคูราเซา การยึดเรือครั้งนี้เป็นผลมาจากการติดตามเรือบรรทุกน้ำมันที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งน้ำมันจากเวเนซุเอลาที่ถูกคว่ำบาตรในภูมิภาคนี้มาเป็นเวลานานแล้ว ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าวว่าสหรัฐอเมริกาจะดำเนินการโจมตีทางบกต่อกลุ่มค้ายาเสพติดในเม็กซิโก ล่าสุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ให้สัมภาษณ์ Fox News ว่า ขณะนี้เราประสบความสำเร็จในการกวาดล้างยาเสพติดที่ทะลักเข้ามาทางน้ำได้มากกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์และกำลังเริ่มเปิดฉากโจมตีทางบกอย่างเต็มรูปแบบ โดยเฉพาะการจัดการกับกลุ่มคาเทลที่กำลังแผ่อิทธิพลควบคุมเม็กซิโกจนน่าสลดใจ ซึ่งกลุ่มอิทธิพลเถื่อนเหล่านี้กำลังฆ่าคนในประเทศของเราปีละกว่า สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน คน ยาเสพติดเหล่านี้มันเลวร้าย และทำลายทุกอย่างในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นลูกหรือพ่อแม่ที่ต้องมาจบชีวิตลง แม้เราจะทำงานได้ดีจนตัวเลขเริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่มันจะยังถือว่าสูงเกินไปเสมอ หากยังมีใครต้องตายเพิ่มอีก เช่นเดียวกับสถานการณ์พรมแดนที่เคยเละเทะมานานหลายปี ซึ่งผมจัดการมันได้อย่างรวดเร็วในครั้งแรก และครั้งนี้ผมทำได้ดีกว่าเดิม เพราะแม้สถานการณ์ที่ผมเข้ามารับช่วงต่อจะเน่าเฟะที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ชนิดที่ใครก็สามารถเดินดุ่มๆเข้าประเทศเราได้ แต่วินาทีนี้ผมขอยืนยันว่าพรมแดนของเราปิดสนิทแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และจะไม่มีใครลักลอบเข้ามาได้อีกต่อไป โกลาหลแล้ว อิหร่านส่อคุมไม่อยู่ ยิงใส่ผู้ประท้วง ยอดดับพุ่ง ยี่สิบเอ็ด ราย ทรัมป์หนุนผู้ชุมนุมกล้าวตอบโต้หนักหน่วง กลุ่มสิทธิมนุษยชนกล่าวหากองกำลังความมั่นคงของอิหร่าน ยิงเข้าใส่ผู้ประท้วง ท่ามกลางยอดผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นในวันพฤหัสบดี แปด มกราคม จากการปราบปรามพวกผู้ชุมนุมโอดครวญทางเศรษฐกิจ ขณะที่องค์กรเฝ้าระวัง รายงานอินเทอร์เน็ตใช้งานไม่ได้ทั่วประเทศ พวกผู้ประท้วงยกระดับท้าทายพวกผู้นำทางศาสนา ด้วยการชุมนุมครั้งใหญ่ที่สุดในรอบเกือบสองสัปดาห์ของการประท้วง ขณะที่คณะผู้ปกครองศาสนา ภายใต้อายาโตเลาะห์อาลีคอเมเนอี ผู้นำสูงสุด กำลังดิ้นรนจัดการกับวิกฤตเศรษฐกิจ อันเนื่องมาจากการถูกคว่ำบาตรมานานหลายปี และฟื้นตัวประเทศจากสงครามกับอิหร่านเมื่อเดือนมิถุนายน ขณะเดียวกัน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ ส่งเสียงข่มขู่ในวันพฤหัสบดี แปด มกราคม ว่าจะใช้มาตรการหนักหน่วงกับอิหร่าน ถ้าเจ้าหน้าที่เริ่มเข่นฆ่าผู้คน โดยเตือนวอชิงตันจะเล่นงานพวกเขาอย่างแสนสาหัส ความเคลื่อนไหวประท้วงเริ่มจากการชัตดาวน์ตลาดบาซาร์ในกรุงเตหะราน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หลังค่าเงินเรียลดำดิ่งแตะระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ จากนั้นก็แผ่ลามไปทั่วประเทศ และเวลานี้ดูเหมือนยกระดับสู่การชุมนุมใหญ่แล้ว ดับเบิลยู ดับเบิลยู ทรี ปูตินเดือด ปัดไม่รับแผนสันติภาพทรัมป์ ยิงมิสไซล์เหนือเสียงโอเรชนิกโจมตียูเครน ใกล้พรมแดนโปแลนด์ ขู่ทหารอังกฤษทหารฝรั่งเศสจะตกเป็นเป้าถ้าส่งเข้าเคียฟ Agencies และ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ รัสเซียมีรายงานยิงมิสไซล์เหนือเสียงไฮเปอร์โซนิกโอเรชนิก missile เข้าใส่แคว้นลวีฟใกล้พรมแดนโปแลนด์ หลังไซเรนเตือนดังเมื่อเวลา ยี่สิบสามจุดห้าห้า น ตามเวลาท้องถิ่นยูเครน วันพฤหัสบดี หก มกราคม หลังปูตินปฏิเสธไม่รับแผนสันติภาพยูเครนของทรัมป์ข่มขู่ตะวันตกส่งทหารอังกฤษฝรั่งเศสเข้าเคียฟ จะกลายเป็นเป้าชั้นดีทางการทหาร ตุรกีทูเดย์รายงานวันนี้วันที่ เก้า มกราคมว่า รัสเซียมีรายงานยิงมิสไซล์เหนือเสียงโอเรชนิก missile พิสัยกลางศักยภาพติดหัวรบนิวเคลียร์ ความเร็วเหนือเสียง สิบ มัค เข้าโจมตีทางตะวันตกยูเครนข้ามคืนวันพฤหัสบดี แปด สู่เช้าวันที่ เก้า มกราคม หลังเคยยิงโชว์ครั้งแรกเมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้ว โจมตีเมืองเดนิโปร พบมิสไซล์โอเรชนิกเข้าโจมตีแคว้นลวีฟห่างจากพรมแดนโปแลนด์ไปราว เจ็ดสิบ กิโลเมตร ซี เอ็น เอ็น ของสหรัฐรายงานว่า กระทรวงกลาโหมรัสเซียออกแถลงการวันศุกร์ที่ เก้า ว่า กองกำลังรัสเซียโจมตีครั้งใหญ่ด้วยอาวุธพิสัยแม่นยำสูง และอาวุธจากทะเล รวมถึงระบบมิสไซล์โอเรชนิกพิสัยกลางจากพื้นสู่อากาศ ตุรกีทูเดย์รายงานว่า ผู้บัญชาการทหารภูมิภาคลวีฟ มักซิม โคซิสกี้ แถลงว่าสิ่งปลูกสร้างทางโครงสร้างพื้นฐานของภูมิภาคตกเป็นเป้าหมาย อ้างอิงจากสื่อ Times of India อินเดียรายงานบน YouTube เป็นคลิปแสดงถึงการโจมตีโอเรชนิก missile ล่าสุด ที่ไม่ต่างจากสายฟ้าแลบลงมาที่เมือง พร้อมเสียงระเบิดที่ไม่ต่างจากเสียงฟ้าผ่า โดยมีนักท่องเน็ตชาติตะวันตกที่เข้ามาคอมเมนต์ในช่องล้อว่า ประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูติน พลาดปาร์ตี้งานคริสต์มาสออร์โธดอกซ์ที่เพิ่งผ่านไปแค่ไม่กี่วัน แต่ยังไม่ลืมพลุดอกไม้ไฟ อีกรายกล่าวถึงโอเรชนิกว่า ปูตินใช้อาวุธของทอเล่นงานยูเครน และอีกคนที่แสดงความเห็นเข้าข้างรัสเซียและจีนกล่าวว่า อาวุธเทพอเมริกัน missile แพทริออตอยู่ที่ไหน ทุกประเทศที่ซื้อไปต้องระวังโดยเฉพาะไต้หวัน
ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับตอนแรกก็มีท่าจะดีขึ้น นะครับแต่ทุกอย่างก็พังทลายลงหลังจากที่สหรัฐอเมริการ่วมกับอังกฤษ ทำการจับกุมเรือบรรทุกน้ำมันนะครับของทางฝั่งรัสเซียไว้ รัสเซียก็ประกาศ บอกว่ายกเลิกกระบวนการสันติภาพทั้งหมด นะครับที่มีการเจรจาและมีคนกลางโดยสหรัฐอเมริกา และเข้าทำการถล่ม นะครับ ยูเครนอย่างหนัก นะครับและไม่รับแผนสันติภาพนะครับและยิง missile เข้าทำการโจมตีแล้วก็ถล่มอย่างเต็มรูปแบบ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็เลยทำให้ความตึงเครียด นะครับระหว่างสหรัฐอเมริกา รัสเซีย แล้วก็ยูเครนหนักขึ้นนอกจากนี้ นะครับยูเครน ยังได้รับคำขู่จากทางฝั่งรัสเซียว่าถ้ามีการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา มีการสนับสนุนจากทางฝั่งของฝรั่งเศส ก็จะถือว่าเป็นศัตรูนะครับกับทางฝั่งของรัสเซียหากมีการส่งกองกำลังเรืออาวุธ เข้ามาในพื้นที่ยูเครนเพื่อทำการสนับสนุนเพื่อรบกับทางรัสเซียก็ตามทำให้สถานการณ์ตอนนี้โอกาสที่จะเกิดสงคราม ขยายวงกว้างมีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว ในส่วนของเวเนซุเอลา นะครับกำลังเป็นประเด็น หลังจากที่ สหรัฐอเมริกานะครับได้นำกองกำลังเดลต้าเข้าทำการจับกุมนิโคลัสมาดูโรมาดำเนินคดีในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดซึ่งนิโคลัสมาดูโรก็ประกาศว่า เขาไม่ได้เกี่ยวข้องและปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด นะครับและยืนยันว่าเขายังคงดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาอยู่ และถูกทรัมป์ทำการจับกุมทรัมป์ก็ บีบบังคับจะต้องส่งน้ำมันให้กับสหรัฐอเมริกาและควบคุมการค้าทั้งหมดใน เวเนซุเอลาในขณะที่ วุฒิสภานะครับของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาก็จำกัด การดำเนินการของทรัมป์ในการทำสงครามกับเวเนซุเอลานะครับขณะเดียวกันกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ยังคงตรึงกำลังในทะเลแคริบเบียนและทำการจับกุมเรือบรรทุกน้ำมันของเวเนซุเอลาไว้อย่างน้อยอีกสองลำนะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นไปด้วยความตึงเครียด ส่วนเรื่องปัญหาไทยกับเขมร นะครับตอนนี้เขมรก็หาทางออกด้วยการส่งเฉินจื้อที่ปรึกษาคนสำคัญของทางฮุนเซน ไปให้กับทางฝั่งจีนซึ่งเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ซึ่งแก๊งสแกมเมอร์ย้ายฐานจากเดิมที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยเขมรนะครับคราวนี้มุ่งหน้าไปยัง บริเวณใกล้ตัวเมืองนะครับ ของเขมรมากขึ้น นะครับห่างจากปอยเปตไปประมาณห้าสิบกิโลเมตร นะครับการส่งรอบนี้ ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คือว่าต้องการจะแก้เกม ตามหลักที่เรียกว่าโลกล้อม เขมร นะครับซึ่งจนถึงขณะนี้ก็ไม่มีผลตอบรับอย่างไรนะครับแต่ผมเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับว่าคอยดูสหรัฐไม่ยอมหรอกเกมนี้ สิ่งที่เขมรทำ ถูกปั่นเป็นลูกข่างล่าสุดสหรัฐอเมริกามีการมอบเงินให้กับประเทศไทยหนึ่งร้อยล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ในการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์สหรัฐอเมริกายืนชัดเจนให้การสนับสนุนฝั่งไทยในขณะที่จีน ที่ผ่านมาก็ให้การสนับสนุนไทยและเขมรเป็นเงินจำนวนยี่สิบ นะครับล้านบาท นะครับในการสนับสนุนทั้งไทยและก็ทางฝั่งเขมร แล้วก็บีบ ให้ฮุนเซนส่งตัวเฉินจื้อซึ่งเป็นที่ปรึกษาของ ฮุนเซน และเป็นคนถือสัญชาติของเขมรส่งตัวเข้าไปยังประเทศจีนซึ่งตอนนี้ถูกจับกุมตัวไปทั้งหมดสามคนถึงตัวถึงประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อย เกมของเขมรตอนนี้ผมเรียนว่าไงสหรัฐอเมริกาไม่ยอมหรอกเดินเกมแบบนี้นะครับ ฮุนเซนเดินเกมผิดและสถานการณ์กำลังหนักมากขึ้นนะครับและโอกาสสงครามจะเกิดขึ้นในยุโรปยกที่สามมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวยุทธศาสตร์โลกล้อมเขมรยังคงจะดำเนินการต่อไปนะครับโดยมีสามยุทธการสำคัญคือหนึ่งปิดด่าน สองลุกคืบสามปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์นั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ